โอ้แล้วก็หนุกหนาบุญบันเทิงในการเกิดมาสร้างบารมีแล้วเราก็สร้างบารมีกันจริงๆนี่บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของตัวเรา นี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องพูดบอกกับตัวของเราเองบ่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็เข้าสู่เรื่องราวที่เราอยากฟังอะไรดีนะจ๊ะเรื่องอะไรนะจ๊ะ อืมมันเป็น กฎแห่งกรรมใช่อืม
เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ สิ่งที่ต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ ชีวิตเวียนว่าย อยู่ในวังวน หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่สักคน ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม
องค์พระสัมมา จอมจักรพรรดิราหรือเทวามีฤทธิ์เลิศล้ำ
ล้วนแต่มีผลจากการกระทำ ชีวิตตกต่ำหรือสูงส่งเพราะบาปหรือบุญ หากใครใจหมอง ต้องไปอบาย มีทุกข์มากมาย เพราะบาปคำจุน หากใครใจใส เพราะได้ทำบุญ บุญก็เกื้อหนุนให้ไปสู่ที่สุขสบาย เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ใครเชื่อเหตุผล คนนั้น เชื่อกฎแห่งกรรม
อืม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรา ก็เป็นเรื่องที่ควรจะศึกษาไว้ เป็นความรู้ติดขาติดแข้งเอาไว้นะจ๊ะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวของเราเนี่ยกฎแห่งการกระทำ เป็นกฎที่ ใครๆหนีไม่พ้นหลีกเลี่ยงไม่พ้นไม่ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้มันอันตรายสำหรับเรา ทำให้เรา ไม่ทราบจะทำดำเนินชีวิตอย่างไรให้ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน แล้วก็ดับทุกข์ได้เราไม่ทราบเลยนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆและการไปอบายไม่ดีเลยไม่ดีเลย เพราะมันทุกข์ ไม่มีเวลาว่างเว้นเลยและยาวนานกว่าในเมืองมนุษย์จน จนอะไรเปรียบกันไม่ได้เทียบกันไม่ได้เลย ทุกข์ในนั้นทุกข์ในโลกมนุษย์ประเดี๋ยวประดาวไปกี่ปีก็ตายแล้วแล้วก็ไปเทียบตรงนั้นคือสุขของมหานรก ทุกข์ในเมืองมนุษย์เนี่ย ถ้าไปเทียบแล้วอุปมาเหมือนอย่างนั้นนะจ๊ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวอืม ของเตี่ยใจดี แต่เรายังไม่เข้าตรงนี้นะ เป็น case study ต่อมาเอ๊ะเราไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเนอะ ของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เนาะ ทีนี้ก็ แหมไม่ทราบอันนี้จะเอามาดีไม่ดีคือกลัวไม่ใหญ่ครูไม่ใหญ่กลัวงานเข้านั่นเอง เอาผ่านๆไปก็แล้วกันนะจ๊ะ กลัว ปกติก็ไม่ได้เอามา มาอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ไม่ครับไม่
เธอตายไปแล้วนะ ล้วนตายหมด เสียดายเสียดายเนี่ยเธอเสียชีวิตกันไปหมดแล้วเนี่ย ไม่อาจจะอยู่ที่สร้างบุญเลี้ยงพระทีละเยอะๆหรือสร้างคานร้อยปีคุณยายอาจารย์หรืออะไรต่างๆ เธอเสียชีวิตด้วยโรคลิ้นหัวใจตีบ ไตวายความดันโลหิตต่ำด้วยวัยห้าสิบสามปี อืม นี่นะ เราตัด ไปเลยนะจ๊ะหลังจากที่เสียชีวิตแล้ว กำลังบุญที่ตนเองได้ทำตอนเป็นมนุษย์ รวมกับบุญที่ลูกๆทำบุญอุทิศให้ บุญตัวเองแล้วก็ลูกๆทำบุญอุทิศให้ตามทันไหมจ๊ะ
ทันครับ
ทำให้ ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดา เป็นลุกเทวา มีวิมาน อยู่ที่ต้นไม้ ในป่า บนโลกมนุษย์
อ๋อ
คือพวกภูมิเทวาลุกขเทวาจะอยู่ในเมืองมนุษย์นะจ๊ะ อากาศเทวาก็มีวิมานอยู่ในอากาศ มีความสะดวกสบายพอสมควร ต่อมาก็มีพระไปหาท่าน
นะฮะ
ท่านเทพธิดานี่นะ แล้วก็ได้สอนให้เธอได้อนุโมทนาบุญของลูกสาว ที่ได้ทำหน้าที่รับบุญอยู่ที่ศูนย์ต่างประเทศ
สา
รวมถึงบุญที่ ลูกสาวทำอุทิศส่งไปให้ ท่านเทพธิดาก็ปลื้มปิติในบุญและก็อนุโมทนาบุญนั้น หลังจากนั้นพระ ท่านก็ได้คุมบุญให้ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของท่านเทพธิดา ทำให้ท่านเทพธิดายิ่งนึกถึงบุญได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็เกิดแสงสว่างแวบที่กายของท่านเทพธิดา ท่านเทพธิดาก็เปลี่ยนจากเทพธิดาลุกเทวากลายเป็นเทพธิดาคนทัน อยู่บนชั้นจตุมหาราชิกา
สา
จากพื้นมนุษย์ ไปอยู่จตุ มีความงดงามกว่าเดิมมีผิวพรรณวรรณะ สว่างไสวกว่าเดิมและมีความเป็นอยู่สุขสบาย หลังจากนั้นพระท่านก็ได้กำชับ ว่าต้องนั่งธรรมะให้สม่ำเสมอ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะ ตกลงมาที่เดิม เป็นเทวดาตกสวรรค์เนี่ย เทพธิดาตกสวรรค์ และฝากความมาถึงลูกๆว่าให้มันทำบุญอุทิศไปให้ท่านอย่างสม่ำเสมออย่าได้ขาด
สา
หน้าตาท่านอย่างเงี้ย ดูเอาแล้วกันเนาะ ตอนเป็นมนุษย์ตอนเป็นมนุษย์ อ่า นี่เนาะ อ่า อีกท่านหนึ่ง เสียชีวิตเพราะหลับไปเฉยๆ หลับไปก็เฉยๆ หลังจากเสีย ด้วยวัยแปดสิบสองปี หลังจากเสียชีวิตแล้วโดยกำลังบุญที่ได้ทำตอนสมัยเป็นมนุษย์ ได้สอนให้ท่านไปเป็นเทพบุตรยักษ์ บนชั้นจตุมหาราชิกา มีวิมานอยู่ในเขตกลางของชั้นนั้น ท่านเทพเทพบุตรยักษ์ก็มีความเป็นอยู่สุขสบาย เป็นยักษ์เพราะมีความมักโกรธหงุดหงิดนี่นะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีพระ ท่านได้ไปหา โดยบุญที่ลูกชายทำบุญที่ส่งไปให้ให้ท่านได้อนุโมทนา และพระท่านก็ได้สอนให้เทพบุตรยักษ์นั่งสมาธิ โดยนึกถึงบุญที่ลูกชายทำส่งไปให้ท่าน ท่านก็นึกถึงบุญนั้นได้ และพระท่านก็คุมบุญให้ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของท่านเทพบุตรยักษ์ กายของท่านเทพบุตรยักษ์ก็สว่างไสวกว่าเดิมมีความปลื้มปิติมากๆทันใดนั้นก็มีแสงแวบขึ้น เมื่อท่านลืมตาขึ้นมาอีกครั้งท่านก็ได้กลายเป็นเทพบุตรสุดหล่ออยู่บนวิมานชั้นดาวดึงส์
สาธุ
มีพระไปโปรด มีวิมานอยู่เขตกลางของชั้นนั้น ท่านเทพบุตรเมื่อเห็นสภาพของท่านเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ก็ยิ่งรู้สึกปีติเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นพระท่านก็ได้กำชับให้มันนั่งสมาธิทุกวันอย่างสม่ำเสมอ
สา
อย่ามัวเพลิดเพลินในทิพยสมบัติ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเทวดาตกสวรรค์กลับไปอยู่ที่เดิม เป็นยักษ์อีก และก็ให้ลูกๆในเมืองมนุษย์ให้มันทำบุญทุกบุญและอุทิศบุญไปให้ท่านเสมอเสมอ
สา
หน้าตาท่านอย่างนี้เลยแท้ ดูเอา ก็ นี่เนาะ ท่าน ดูเอาก็แล้วกัน ท่านนั่งอย่างเงี้ยเนาะ นี่ท่านนี้เสียชีวิตเพราะโรคมะเร็งปอดด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี หลังจากเสียชีวิตแล้วด้วยบุญที่ทำในตอนที่เป็นมนุษย์ และบุญที่ได้รับจากลูกสาว ทำให้ท่านไปเกิดเป็นภูมิเทวาระดับกลาง นี่ปรโลกนิวนะ มีวิมานอยู่บนโลกมนุษย์ ภูมิเทวา หลังจากนั้นก็มีพระท่านไปหา ไม่ใช่องค์นี้นะ แล้วบุญที่ลูกสาวทำอุทิศไปให้ท่าน ให้ท่านได้อนุโมทนาบุญและพระท่านก็สอนให้นั่งสมาธิ พระท่านได้คุมบุญให้ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายท่านก็ยิ่งปิติมากขึ้น จนในที่สุดบุญก็ส่งผลให้กายท่านเปลี่ยนแปลงจากกายภูมิเทวา ที่มีวิมานอยู่บนพื้นมนุษย์นะจ๊ะ กลายเป็นเทพบุตรคนทัน อยู่ที่ชั้นจตุมหาราชิกา มีวิมานใหญ่โตแล้วก็มีบริวารมากมาย
สา
หลังจากนั้นพระท่านก็ได้กำชับให้ท่านเทพบุตรนั่งสมาธิสม่ำเสมออย่าได้ขาดจะได้ไม่ตกสวรรค์กลับไปที่เก่า และให้ลูกๆในเมืองมนุษย์ทำบุญอุทิศส่งไปให้ท่านเป็นประจำ
สา
หน้าตาท่านอย่างนี้จ้ะ นี่เนาะ